สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ วันนี้ครูก็จะพานักเรียนมาเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ผ่านเว็บไซต์ code.org สัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังอยู่ในคอร์สที่ 3 นะครับ จากบทเรียนที่แล้วนะครับที่ครูให้นักเรียนฝึกเขียนโปรแกรมในคอร์สที่ 3 บทที่ 13 ลูปซ้อนลูปจบไปแล้วนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเขียนโปรแกรมต่อในคอร์สที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ ในบทที่ 14 ผึ้งการดีบั๊กนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนโปรแกรมนะครับในเว็บไซต์ code.org เดี๋ยวครูจะมาทบทวนการเข้าสู่เว็บไซต์ code.org ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นนะครับก็ให้นักเรียนเข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับของ Google Chrome คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของ Google แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนไปคลิกที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า code จากนั้นกด Enter หรือกดค้นหานะครับ พอนักเรียนกด Enter เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่เว็บไซต์แรกนะครับ code.org นะครับ กดเข้าไป พอนักเรียนคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับหน้าแรกนะครับของเว็บไซต์ code.org ดังภาพนะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนมาเปลี่ยนภาษาของเว็บไซต์ code.org ให้เป็นภาษาไทยนะครับ ของใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็ให้กดตรงปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ และเลือกเป็นภาษาไทย จากนั้นให้นักเรียนนะครับกดเข้าสู่ระบบ การเข้าสู่ระบบนะครับก็จะมี 3 วิธีด้วยกันนะครับดำเนินการต่อด้วยบัญชีของ Google ดำเนินการต่อด้วย Facebook ดำเนินการต่อด้วยบัญชี Microsoft นะครับ ซึ่งข้อดีของการเข้าสู่ระบบนั้น เว็บไซต์นะครับจะจดจำนะครับ กิจกรรมที่นักเรียนได้ฝึกเขียนโปรแกรมไปแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะบันทึกกิจกรรมไว้นะครับ นี่คือข้อดีของการลงชื่อเข้าใช้ แต่ถ้านักเรียนไม่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ พอนักเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ จบกิจกรรมนั้นๆไปแล้วนะครับ พอนักเรียนออกจากเว็บไซต์เข้ามานะครับ เว็บไซต์ก็จะไม่บันทึกกิจกรรมของนักเรียนไว้นั่นเองนะครับทางที่ดีนักเรียนต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับกดดำเนินการต่อนะครับด้วย บัญชีต่างๆนะครับ ซึ่งในที่นี้ของ Master นะครับ จะดำเนินการต่อด้วยบัญชีของ Google นะครับ แล้วก็เลือกบัญชีของเรานะครับ พอนักเรียนเลือกดำเนินการต่อนะครับ ด้วยบัญชีเรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับ ตรงนี้ จะปรากฏเป็นชื่อนะครับของนักเรียน จากนั้นให้นักเรียนมาที่คำว่ารายการหลักสูตร คลิกที่รายการหลักสูตรแล้วเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ มาที่คำว่า พื้นฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ ตอนนี้นะครับเราเขียนโปรแกรมมาถึง คอร์สที่ 3 แล้วนะครับก็ให้นักเรียนกดเข้าไปที่ คอร์สที่ 3 ได้เลย พอนักเรียนกดเข้ามาที่คอร์สที่ 3 แล้วนะครับ ก็สังเกตนะครับที่ ครูได้อธิบายไปข้างต้นนะครับว่าการลงชื่อเข้าใช้นะครับ เว็บไซต์จะบันทึกกิจกรรมการเขียนโปรแกรมของเรา นะครับ ไว้ ที่ขึ้นเป็นสีเขียวนี้นะครับ แสดงว่านักเรียนได้เขียนโปรแกรมนะครับ ผ่านแต่ละบทเรียนในคอร์สที่ 3 มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนเราเดินทางมาถึง บท ที่ 14 การดีบั๊กนะครับ ซึ่งในคอร์สที่ 3 เนี่ยมีทั้งหมด 21 บทเรียนด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง บทที่ 14 การดีบั๊กแล้วนะครับเมื่อนักเรียนเห็นนะครับ บท ที่ 14 การดีบั๊กแล้วก็ให้คลิกเข้าไปที่กิจกรรมที่ 1 พอนักเรียนกดเข้ามานะครับ ก็จะปรากฏ คลิปวิดีโอนะครับที่อธิบายนะครับเกี่ยวกับ การดีบั๊กนะครับ ซึ่งตรงนี้ นักเรียนนะครับ ดูให้จบนะครับ แต่ของคุณครูเนี่ยขออนุญาตกดกากบาท ออกนะครับ พอนักเรียนเข้ามาในบทที่ 14 การดีบั๊กกิจกรรมที่ 1 นะครับ ก็ให้อ่าน คำแนะนำของเขาก่อนนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ คำแนะนำก็บอกว่าบล็อกเหล่านี้สร้างความรำคาญให้ฉันจริงๆ คุณสามารถแก้ไขได้ไหมนะครับ นักเรียนก็กดตกลง กดตกลงนะครับ การดีบั๊กหมายถึงอะไรนะครับ การดีบั๊ก หมายถึงการแก้จุดบกพร่อง การแก้ปัญหาข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนักเรียน จากโจทย์ในข้อนี้นะครับ เราก็มาตรวจสอบก่อนนะครับ วิธีการ แก้ดีบั๊กง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ การทดสอบรันโปรแกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็หาจุดบกพร่องของโปรแกรมให้เจอนะครับนักเรียน พอเราเจอแล้วนะครับ ก็ทำการแก้จุดบกพร่องตรงนั้นนะครับ ให้ถูกต้อง โจทย์ข้อนี้มันมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ เราก็ลองกด รันโปรแกรมดูนะครับกดเริ่ม ตอนนี้นะครับเราเจอข้อผิดพลาดแล้วนะครับเจอจุดบกพร่องแล้ว จุดบกพร่องในที่นี้นะครับโปรแกรมเขาเขียน โค้ดมาให้แล้วนะครับเป็นบล็อกคำสั่งที่วางเรียงกันมาเนี่ย เราก็มาตรวจสอบนะครับข้อผิดพลาดตรง จุดนี้นะครับ ผึ้งนะครับไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานถูกต้องนะครับแล้วก็เดินไปข้างหน้า1 2นะครับก็คือไปข้างหน้า2ครั้ง จากนั้นในจุดนี้นะครับนักเรียนผึ้งเนี่ย จะต้องทำอะไรครับไม่ใช่ เก็บน้ำหวานแต่เป็นการ ผลิตน้ำผึ้งนั่นเองนะครับนักเรียนผลิตน้ำผึ้ง นะครับ พอเราเจอข้อผิดพลาดแล้วนะครับ แก้ไขจุดบกพร่องตรงนั้นให้ถูกต้องแล้วก็กดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับในกิจกรรมที่1กดไปต่อได้เลย ต่อไปนักเรียนมาดูใน กิจกรรมที่2นะครับ คำแนะนำก็บอกว่าช่วยผึ้งเก็บน้ำหวานจากเกสรและก็ ทำน้ำผึ้งนะครับจากโจทย์ในข้อนี้เราก็ลองกด รันโปรแกรมดูก่อนนะครับกดเริ่ม จุดนี้นะครับมันมีข้อผิดพลาดตรงไหนนะครับ เมื่อผึ้งนะครับหันขวานะครับเจอมาจุดนี้แล้วนะครับหันขวา เสร็จแล้วผึ้งเนี่ยนะครับก็จะต้อง เดินไปข้างหน้าก่อนนะครับไปข้างหน้า จุดนี้ ไปข้างหน้าเพื่อทำการเก็บน้ำหวานนะครับจากนั้นก็ไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้ง2ครั้งนั่นเองนะครับนักเรียน พอเจอ จุดบกพร่องนะครับนักเรียนก็แก้ไขให้มันถูกต้องจากนั้นก็กดตั้งค่าใหม่แล้วก็กดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนในกิจกรรมที่2นะครับกดไปต่อได้เลย ในกิจกรรมที่3นะครับเขาบอกว่า หาที่ผิดและจัดการแก้ไขเสียนะครับผิดตรงไหนเอ่ย เราก็ลองกดเริ่มดูก่อน นะครับ ผึ้งนะครับทำการ เก็บน้ำหวาน3ครั้งนะครับแล้วก็ผลิต น้ำผึ้ง3ครั้งนะครับเห็นไหมเก็บน้ำหวาน3ครั้งผลิตน้ำผึ้ง3ครั้งนะครับจากโจทย์ในข้อนี้นะครับมันผิดตรงไหนรู้ไหมครับนักเรียนผิดตรงที่ คำสั่งทำซ้ำเห็นไหมครับ ทำซ้ำเนี่ยเขาให้มา4ครั้งนะครับแต่ที่มันถูกต้องจริงๆเนี่ยมันจะต้องเป็น3ครั้งนั่นเองนะครับก็คือ เก็บน้ำหวาน3ครั้งนะครับแล้วก็ ผลิต น้ำผึ้ง3ครั้งเช่นกันนะครับ แก้ไขจุดตรงนี้จากนั้นก็กดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับนักเรียนง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูในกิจกรรมที่4นะครับกิจกรรมที่4เขาบอกว่า บล็อกเหล่านี้ไม่ทำงานรูปแบบคืออะไรนะครับรูปแบบคืออะไร นักเรียนก็ลองกด รันโปรแกรมดูก่อนนะครับตรวจสอบ นักเรียนเห็นไหมครับเราเจอข้อผิดพลาดแล้วนะครับก็คือ ผึ้งเนี่ยนะครับเดินทางไปข้างหน้านะครับจากนั้นเก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวานเสร็จแล้วเนี่ยผึ้งนะครับจะต้องหันอะไรครับนักเรียนหัน อะไรครับก็คือไม่ใช่หันขวาใช่ไหมครับ เพื่อไป ผลิตน้ำผึ้งเนี่ยจะต้องหัน ซ้ายนะครับหันซ้าย พอหันซ้ายผลิตน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะครับก็ ต้องหันอะไรครับมาถึงจุดนี้ ถึงจุดนี้ก็ต้องเป็น หันขวานั่นเองนะครับหันขวานั่นเอง ทำทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ1 2 3 4 5นะครับทำซ้ำทั้งหมด5ครั้งถูกต้องแล้วนักเรียนก็กดตั้งค่าใหม่แล้วก็กดเริ่มได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับกดไปต่อได้เลย ตอนนี้นะครับเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับนักเรียนมาดูในกิจกรรมที่5นะครับกิจกรรมที่5เขาบอกว่า มีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่นี่นะครับ อะไรเอ่ยที่มันไม่ถูกต้องนะครับ ผึ้งเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้า3ครั้งนะครับก็คือทำซ้ำ3ครั้งถูกต้องแล้ว เราลองกดรันโปรแกรมดูก่อน เจอข้อผิดพลาดไหมครับนักเรียนนะครับจุดนี้นะครับผึ้งเนี่ยเดินไปเนี่ยใต้ก้อนเมฆนะครับเป็นการผลิตน้ำผึ้งนะครับแต่ตรงที่เป็นโค้ดนะครับบล็อกคำสั่งเนี่ย ถ้าอยู่ที่ดอกไม้นะครับตรงนี้จะต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่ดอกไม้นะครับก็คือถ้าอยู่ที่ มีรังผึ้งนะครับก็ให้ทำการผลิตน้ำผึ้งไม่เช่นนั้นก็ ให้เก็บน้ำหวานนั่นเองนะครับนักเรียน นี่นะครับจากนั้นกดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับในกิจกรรมที่5กดไปต่อได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่ง บทที่ 14 ผึ้งการดีบั๊กนะครับ มีทั้งหมด 13 กิจกรรมด้วยกัน นักเรียนมา ดูคำแนะนำนะครับคำแนะนำอ่านคำแนะนำก่อนก็บอกว่า ดอกไม้สีม่วงมีจำนวนน้ำหวานที่แตกต่างกัน ทุกครั้งที่คุณเรียกใช้ปริศนา แก้ไขบล็อกเพื่อที่จะเก็บน้ำหวานทั้งหมดจากดอกไม้ ในแต่ละครั้ง ไหนลองกดเริ่มดูก่อน มันผิดตรงไหนนะครับผิดตรงไหนเอ่ย กด ตั้งค่าใหม่นะครับนักเรียน โค้ดนะครับบล็อกคำสั่งที่โปรแกรมเขากำหนดมาให้เนี่ยถูกต้องแล้วนะครับแต่มีข้อผิดพลาด1จุดนะครับนักเรียนก็คือ ในขณะ ที่น้ำหวานนะครับตรงนี้นะครับก็คือเท่ากับเนี่ย เท่ากับ0นะครับเท่ากับ0ก็คือ ไม่สามารถเก็บได้นะครับจะต้อง เครื่องหมายตรงนี้นะครับจะต้องเป็นเครื่องหมาย มากกว่า0นะครับมากกว่า0ก็ให้ทำการเก็บน้ำหวานนั่นเองนะครับนักเรียน เสร็จแล้วกดเริ่มครับ เสร็จเรียบร้อยกดไปต่อได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนมาดูใน กิจกรรมที่7นะครับกิจกรรมที่7มีฟังก์ชันกำหนดมาให้นะครับนักเรียนฟังก์ชันกำหนดมาให้ ฟังก์ชันขาดอะไรบางอย่างนะครับ ในที่นี้นะครับโค้ดคำสั่ง ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยนะครับ น่าจะขาดอะไรไปบางอย่างนะครับลองกดเริ่มดูก่อน นักเรียนสังเกตนะครับสังเกตว่า ผึ้งนะครับเนี่ยผึ้งของเราเนี่ย เดินมาข้างหน้านะครับแล้วก็ทำการ ทำน้ำผึ้งนะครับทำน้ำผึ้ง3ครั้งนะครับก็คือ ทำน้ำผึ้ง3ครั้งหันขวาไปข้างหน้าทำซ้ำ3ครั้งนะครับก็คือผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง จากนั้นนะครับก็หันขวา หันขวา หันขวานะครับไปข้างหน้าเสร็จแล้วก็ต้อง พอไปข้างหน้าเสร็จแล้วนะครับก็ต้องหันอะไรครับนักเรียน ไปข้างหน้านะครับก็ต้องหันขวานั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับใน กิจกรรมที่ 7 นะครับ กดไปต่อได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วนะครับในกิจกรรมที่ 13 นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกิจกรรมที่ 8 แล้วนะครับคำแนะนำก็บอกว่า ฟังก์ชัน นี้ทำงานปกติแต่มันไม่ได้ถูกใช้งานอย่างถูกต้องนะครับ มันไม่ได้ถูกใช้งานอย่างถูกต้องยังไงนะครับ ซึ่งวิธีการ แก้ดีบั๊กแบบง่ายๆนะครับนักเรียนตามที่ มาสเตอร์อนุพงศ์ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ ก็คือ การทดสอบรันโปรแกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ หาจุดบกพร่องของโปรแกรมให้เจอนะครับ แล้วก็ทำการแก้จุดบกพร่องตรงนั้นให้ถูกต้องนะครับ ก็กดรันโปรแกรมดูก่อน มันผิดตรงไหนนะครับนักเรียน ผึ้งเนี่ยเดินผ่านนะครับ เดินผ่านเลยก็คือไม่อะไรครับ ไม่ เก็บน้ำหวานนั่นเองนะครับ ไม่เก็บน้ำหวาน ไม่เก็บน้ำหวานนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับผึ้งเนี่ยไปข้างหน้านะครับ ก็จะต้องทำการเก็บน้ำหวานก่อนนะครับ ไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน 5 ครั้ง จากนั้นก็ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าก็คือคำสั่งนี้ พอมาถึงจุดนี้ก็หันขวานะครับ หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า ไม่ใช่สิ มาถึงจุดนี้นะครับ ถูกต้องแล้วหันซ้ายนะครับนักเรียนหันซ้าย แล้วก็ไปข้างหน้า จากนั้นก็ทำการ เก็บน้ำหวาน 5 ครั้ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในกิจกรรมที่ 8 มาต่อใน กิจกรรมที่ 9 กันนะครับนักเรียน กิจกรรมที่ 9 เขาบอกว่า คำแนะนำทำไมผึ้งถึงไม่ทำน้ำผึ้งให้พอเพียง พอเพียงยังไงนะครับ ทำไมผึ้งไม่ทำน้ำผึ้งให้พอเพียง มาดูนะครับนักเรียนก็ กดเริ่มดูก่อน สังเกตว่านะครับผึ้งเนี่ยเดินทางไป ผลิตน้ำผึ้งนะครับ ผลิตน้ำผึ้งแต่ละ รวงแต่ละน้ำผึ้งนะครับ มันก็จะเหลือ 1 เหลือ 1 เหลือ 1 นะครับ ก็คือมัน เก็บไม่หมดนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยผึ้งเนี่ยจะต้องเก็บ นะครับน้ำผึ้งให้หมดนะครับนักเรียน จากโจทย์ในข้อนี้นะครับก็คือ นะครับมาดูที่ฟังก์ชันนะครับนักเรียนฟังก์ชันก็คือในขณะที่น้ำผึ้ง มากกว่า1นะครับคำว่ามากกว่า1เนี่ย ก็ให้ผึ้งทำการเก็บนั่นเองนะครับแต่ถ้า ตรงนี้นะครับน้ำผึ้งตรงนี้เป็น1นะครับผึ้งก็จะไม่เก็บนะครับนักเรียนจะไม่เก็บ มันจะต้องมากกว่า1นะครับ2ก็เก็บแต่ท่านเหลือ1เมื่อไหร่นะครับก็ไม่เก็บก็ผ่านไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ในข้อนี้นะครับจะต้องเป็นนะครับ ให้ผึ้งเนี่ยเก็บให้หมดก็คือ ต้องแก้จาก1นะครับเป็น0นั่นเองนะครับก็คือถ้ามากกว่า0ก็ เก็บให้หมดเลยนะครับกดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนง่ายมากเลยนะครับในข้อนี้ ทีนี้มาดูในกิจกรรมที่10นะครับกิจกรรมที่10เขาบอกว่า หาที่ผิดแล้วจัดการแก้ไขเสีย เราก็มากดรันโปรแกรมดูก่อนนะครับว่ามันผิดตรงไหนนะครับจากโจทย์ในข้อนี้ ผิดตั้งแต่เริ่มเลยนะครับนักเรียน ผึ้งนะครับผึ้งจะต้องทำการเก็บ น้ำหวาน1 2 3 4นะครับก็คือ4จุดด้วยกันนะครับจุดละ3ครั้งนะครับนักเรียนจุดละ3ครั้ง เพราะฉะนั้นนะครับผึ้งเนี่ยจะต้อง มันขาดคำสั่งอะไรไปนะครับก็คือ ขาดคำสั่ง ไปข้างหน้านั่นเองนะครับนักเรียนไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเนี่ยผึ้งเนี่ยจะต้องจริงๆนะครับผึ้งจะต้องไปข้างหน้ากี่ครั้ง1 2 3 4นะครับตรงนี้ ผึ้งเนี่ยก็จะต้องทำซ้ำนะครับเดินไปข้างหน้า4ครั้งนั่นเองนะครับจากนั้นก็ น้ำหวานนะครับจุดละ3ครั้งถูกต้องแล้วเราก็กดเริ่มได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับกดไปต่อได้เลย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่11แล้วนะครับนักเรียนกิจกรรมที่11เขาบอกว่านะครับคำแนะนำนับถูกต้องหรือไม่ นับถูกต้องหรือไม่นะครับ จากโจทย์ในข้อนี้นะครับผึ้งเนี่ยจะต้อง เดินทางนะครับไป เก็บน้ำหวานนะครับ1 2 3 4 5นะครับ เราก็ลองกดเริ่มดูก่อน ดูตรงไหนนะครับนักเรียน ผึ้งนะครับตรงนี้ทำซ้ำเนี่ยนะครับไปข้างหน้า เก็บ กี่ครั้งนะครับทำซ้ำเนี่ยนะครับก็คือจุดละ2ครั้งนะครับจุดละ2ครั้ง แล้วก็เดินไปข้างหน้ากี่ครั้งนะครับ1 2 3 4 5ไปข้างหน้าทั้งหมด5ครั้งนะครับจากนั้นก็กด เริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดไปต่อได้เลย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกิจกรรมที่ 12 แล้วนะครับนักเรียน ในกิจกรรมที่ 12 นะครับเขาบอกว่าการประเมินผลแก้โค้ดนะครับ แก้โค้ด จากจุดนี้นะครับนักเรียนมาดูนะครับว่า มันผิดพลาดตรงไหนนะครับ แล้วก็ให้เรียนทำการแก้ไขให้ถูกต้องกดเริ่มไปก่อน สังเกตนะครับนักเรียนใน กิจกรรมที่ 12 นะครับผึ้ง จะต้องเดินทางไปเก็บน้ำหวานนะครับทั้งหมด 1 2 3 จุดนะครับ จุดละ 3 ครั้งนะครับ จากนั้นก็ ผลิตน้ำผึ้งนะครับ 1 2 3 นะครับ ก็คือ 3 จุดเหมือนกันนะครับ 3 จุดเหมือนกัน แต่โจทย์ในข้อนี้นะครับเขา มีบล็อกคำสั่งมานะครับ เก็บน้ำหวานนะครับ เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวานนะครับ แล้วก็ผลิตน้ำผึ้ง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ตรงนี้มันผิดนะครับนักเรียน มันผิด มันจะต้องมีนะครับ มีทำซ้ำนะครับ ทำซ้ำกี่ครั้งนะครับ ก็คือ ทำซ้ำ3ครั้งนะครับ แล้วก็ผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง นะครับ ผลิตน้ำผึ้งนั่นเอง ทำซ้ำ3ครั้ง เก็บน้ำหวาน3ครั้ง เห็นไหม1 2 3นะครับ จุดละ3ครั้ง แล้วก็ทำซ้ำ3ครั้ง ผลิตน้ำผึ้ง3ครั้งนะครับ 1 2 3 จุดละ3ครั้ง แต่ก่อนที่ผึ้งนะครับจะเดินทางนะครับไปหารวงผึ้งเนี่ยนะครับ ก็จะต้อง ไปข้างหน้าก่อนนะครับ เห็นไหม นะครับ ไปข้างหน้าตรงนี้ ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ เก็บน้ำหวาน เก็บน้ำหวานนะครับทำแบบนี้ กี่ครั้งครับนักเรียนทำแบบนี้กี่ครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับลองกดรันดูก่อน ผิดตรงไหนนะครับ อ๋อนะครับนักเรียนอ๋อมาสเตอร์เห็นแล้วนะครับ ก็คือ ต้องทำซ้ำตรงนี้นะครับ3ครั้งนะครับ3ครั้ง กดเริ่ม เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดไปต่อได้เลย ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึง กิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ ใน บทที่ 14 ผึ้งการดีบั๊กนะครับ ในกิจกรรมที่ 13 คำถามปรนัยนะครับก็ถามว่าฟังก์ชันอันไหนนะครับที่ทำงานตามภาพนะครับผึ้งเดินทางนะครับผึ้งเดินทางไปเก็บน้ำหวานแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งนะครับ เก็บน้ำหวาน2ครั้ง ผลิตน้ำผึ้ง2ครั้งนะครับ จากนั้นก็เดินไปข้างหน้าไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ เก็บน้ำหวาน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ผลิตน้ำผึ้ง 2 ครั้งนะครับ จากโจทย์ในข้อนี้นะครับ ข้อไหนนะครับเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่ถูกต้องนะครับนักเรียน โจทย์ในข้อนี้นะครับ นักเรียนก็ลองกดเลือกดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กด ส่งได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับนักเรียนกดตกลงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เขียนโปรแกรมนะครับ จบ บทเรียนที่ 14 แล้วนะครับผึ้งการดีบั๊กนะครับ ก็ให้นักเรียนแคปหน้าจอนะครับ ในบทเรียนนะครับทั้งหมด 13 กิจกรรมด้วยกันนะครับ ให้นักเรียนมา เมื่อนักเรียนเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้แคปหน้าจอนะครับ บทเรียนที่ 14 ผึ้งการดีบั๊กนะครับ ทั้ง 13 กิจกรรม มาโพสต์ใต้โน้ตให้กับ มาสเตอร์อนุพงศ์นะครับ อย่าลืมแจ้งชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับนักเรียน แล้ววันนี้นะครับ มาสเตอร์อนุพงศ์ก็ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อในเรื่อง บทเรียนที่ 15 การกระเด้งนะครับนักเรียนหรือใครจะฝึกเขียนไปก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์อนุพงศ์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้า สวัสดีครับนักเรียน